ตกลงว่าโมนารวยหรือจน โมนาไม่ได้จนอย่างที่ทุกคนคิดนะครับ จริงๆแล้วโมนาก็มีทรัพย์สินของตัวเองที่ราคาค่อนข้างแพงมากๆ อย่างที่ทุกคนเห็นไอ้หนังสือราคา 990,000 นั่นน่ะ เห็นว่านางเขียนคอลัมน์เกี่ยวกับการพยากรณ์แล้วก็ไอ้คอลัมน์นี้นะมันค่อนข้างเป็นที่นิยมเป็นอย่างมากทำให้มีรายได้จากตรงนี้มาเยอะ แต่ด้วยความเป็นโมนานะครับเมื่อได้เงินตรงนี้มานางก็จะเอาไปใช้จ่ายแบบสุรุ่ยสุร่ายแบบทันทีเลย อย่างเช่นซื้ออุปกรณ์ไอ้พวกพยากรณ์อะไรพวกนี้ที่มันมีราคาแพงมากๆ แถมมีบอกในๆนะครับว่าไอ้ของอุปกรณ์พวกนี้ที่นางซื้อมันมาจากเมืองซูเมรุ ซึ่งแน่นอนนะครับว่าเมืองซูเมรุเนี่ยขึ้นชื่อเรื่องความรู้ จึงทำให้ไอ้ของที่ส่งออกมาจากซูเมรุเนี่ยค่อนข้างมีราคาแพงมากๆ อย่างไอ้หนังสือที่มีราคา 990,000 โมรานั่นเอง แล้วสรุปว่าโมนาจนไหม เอาโดยข้อสรุปก็คือนางไม่มีเงินสดหรือก็คือโมรานั่นเองครับ นางไม่ได้มีเงินพวกนี้ติดตัวเลย เพราะว่านางเนี่ยเอาไปใช้จ่ายกับไอ้พวกอุปกรณ์พวกนี้หมด นางเอาโมราที่ได้จากการเขียนคอลัมน์พยากรณ์เนี่ยไปแปลงเป็นพวกอุปกรณ์พยากรณ์ซึ่งมันมีราคาค่อนข้างแพงมากๆ อย่างเช่นในตัวหนังสือที่มีราคาถึง 990,000 แล้วก็ตัวนางเองเนี่ยก็คิดว่าไอ้พวกนี้มันจะเป็นอยู่แล้ว นางจึงซื้อมาแบบไม่คิดนะครับ ถึงจะมีราคาแพงแค่ไหนก็ตาม จึงทำให้นางไม่มีโมราติดตัวเลยครับ โดยสรุปก็คือโมนาไม่ได้จนนะครับ นางก็แค่เอาเงินไปแปลงเป็นทรัพย์สิน ซึ่งทรัพย์สินแต่ละชิ้นของนางก็ราคาไม่ใช่ย่อยนะครับ ดูจากหนังสือที่มีราคาถึง 900,000 แล้วเนี่ย และด้วยความที่นางใช้เงินแบบไม่คิดแบบนี้นะครับ จึงทำให้โมราในแต่ละครั้งที่นางได้มาจากการเขียนคอลัมน์เนี่ยมันหายไปแบบเดือนชนเดือนเลย เพราะว่านางเอาไปซื้ออุปกรณ์ราคาแพงพวกนี้หมด เราจึงได้เห็นความน่าสงสารปนฮาของแม่นางคนนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ต้องไปขอข้าวบ้านเอมี่จังกินเอ่ยหรือไปเก็บผลไม้ตามป่ากินเอ่ย สำหรับคำถามว่าโมนาจนไหมก็ประมาณนี้นะครับ ทุกคนก็น่าจะมีคำตอบในใจกันอยู่แล้วแหละ วันนี้ถ้าเกิดว่ามีข้อมูลตรงไหนตกหล่นไปก็ขอให้ทุกคนเพิ่มเติมได้ที่คอมเมนต์นะครับ และในคลิปนี้ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ อย่าลืมไปติดตาม YouTube ด้วยนะ ชื่อ Tama TA เว้นวรรค MA